เซ็นเซอร์เอาไว้ไม่อยากเห็น โอเครอบนี้เจอตัวมาตรฐานน้องข้าวมาไงวะนั่นน่ะ
荒れた天候の東京レース場、降り続いた雨が馬場状態を悪化させ、不良の発表となってしまいました。
こんなに荒れているとレース展開が読みにくいですよ。
ยอดความนิยมอันดับที่1 ครับ ไลท์ชาวเวอร์
さあ、一番人気の紹介です。
ยอดความนิยมอันดับที่ 2 เป็นตัวของยาโนมุตคิ
グランプリウマ娘ライスシャワー。2番人気を紹介しましょう。
ยอดความนิยมอันดับที่ 3 ซิมโฟ
二冠ウマ娘八重の無敵。
รีคิดเอส
ここまで無敗、秋の三冠ウマ娘シンボリクリスエス、現在3番人気、
ชื่อไม่งานยากชิบเปก ซิมโฟรี ซิมโบริ
注目株のウマ娘だ。
ซิมโบรี
火花散らすデッドヒートに期待しましょう。
各ウマ娘ゲートに入って体勢整いました。
เสียงอะไรนะการออกเสียงมันไปซ้ำกับซิมโบนีไง
スタート。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
ซิมโบรีคิดเอสนะครับออกตัวช้า
8 番サイレンス鈴鹿と7番サイレンス鈴鹿、この2人が競り合っているぞ。
เพิ่งเห็นมีเซอร์สกา 2 คนแป๊บหนึ่ง
期待通りの結果を出せるか。1番人気ライスシャワー、8 番サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。
ไซเลนซึกะกับไซเลนซึกะอีกคนนึงครับตอนนี้ไซเลนซึกะเบอร์8นะครับนำอยู่อันดับที่1 ครับตามด้วยตัวของไซ
8 番サイレンス鈴鹿先頭に立ちました。
เลนซึกะเบอร์7 นะครับ
2 番手の位置で先頭を伺うのは7 番サイレンス鈴鹿。
ตามด้วยตัวของมันเซนสกี้นะครับ ยาอินุพุติคิขึ้นมาเป็นอันดับที่4 นะครับตอนนี้ตามด้วยตัวของเอลโกโดบาซ่าและตัวของ
その後サイオマシに切られてマルゼンスキー、ライスシャワー、ペースが速い。
ไดวาสกาเลตนะครับได้ลองเบียดกันอยู่ไลท์ชาวเวอร์นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 6นะครับหรือเปล่าอันดับที่7นะครับ
先頭は8 番サイレンス鈴鹿、単身で飛ばしていきます。続いて7 番サイレンス鈴鹿、3番手にエルコンドルパサー、それを見るようにマルゼンスキー、そしてその外ダイワスカーレット、大欅を越え4 コーナーへ。
วอกก้าอยู่อันดับที่ 8และลังท้ายด้วยคิด ซิมโฟนีคิดเอสนะครับอันดับที่ 9 ไซเลนสกะยังคงอยู่อันดับที่ 1 ครับไซเลนสกะเบอร์8 นะครับเบอร์7ตอนนี้กำลังร่วง
まだ1 馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。
ลงไปแล้วครับตอนนี้เบอร์ 7
まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。
ตัวของเอลคอนโดบาซ่าตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นมากับตัวของไดว่าสกาเลตนะครับ
さあ、外から先頭を伺うのは7 番サイレンス鈴鹿、ライス
ไซเลนสกะยังคงอยู่อันดับที่1อยู่ครับตอนนี้
外で足を溜めています。最終コーナー、最初に立ち上がったのは8番サイレンス鈴鹿、
ไปแล้วครับไดว่าสกาเลตขึ้นสู่อันดับ1เป็นที่เรียบร้อยครับตามด้วยตัวของยาอิโนบุติคิกำลังตามมาติดๆครับตอนนี้จะไหวหรือเปล่าครับจะไหวหรือเปล่าครับยาอิโนบุติคิยาอิโนบุติคิจะไหวหรือเปล่าครับตอนนี้ไดว่าสกาเลตนะครับอยู่อันดับที่ 1ครับตอนนี้ไดว่าสกาเลตหนี
400を切りました。八重の無敵、食い下がるダイワ強い強すぎる、完全に抜け出したダイワスカーレット。先頭はダイワスカーレット、これは強い。
ครับตอนนี้ต้องหนีให้ได้ครับ
残り200、八重の無敵追いすがる。
ยาอิโนบุติคิจะทำการแซงหรือไม่จะทำการแซงหรือไม่ไม่นะครับโอ้
まさかの先頭ダイワスカーレット、八重の無敵とダイワスカーレット、もつれるようにゴールイン。
เห็นชัดเจนเมื่อกี้ไดว่านำ
勝ったのはダイワスカーレット。
ไดว่าสกาเลตนะครับเข้าสู่ไทยเป็นอันดับที่ 1นะครับ
ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝を手にしました。
อันดับที่ 2เป็นตัวของยาอิโนบุตคินะครับตามด้วยตัวของอันดับที่ 3
2 着には八重の無敵、3 着はエルコンドルパサー。
เอลคอนโดบลาซา โอ้แพ้ชุดธรรมดาเศร้า
良き試合感謝いたします。
โอ้โหเป็นหนึ่ง skill แล้วก็ speed นำมุติคิ กล้ามก็นำมุติคิ ดีดีดีโอ้เฮียตัวเก่าเลยนะ <laughs> นี่เป็นตัวสมัยโบราณ